อัปเดตข่าวล่าสุดนะครับของขวัญปีใหม่ในช่วงนี้นะครับรัฐบาลประกาศออกมาแล้วว่าจะมีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือว่าบัตรคนจนแล้วก็มีการ confirm มาแล้วว่าต่อไปนี้นะครับจะไม่มีการใช้ตัวบัตรคนจนแต่จะใช้บัตรประชาชนแทนพร้อมกับการกระจายการรับสมัครเดี๋ยวมาดูกันครับขอบคุณข้อมูลนะครับจากเพจสวัสดิการทันข่าวนะครับคือตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มออกความชัดเจนมากขึ้นแล้วนะครับว่าต่อไปเนี่ยถ้าใครนะครับที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนอยู่เนี่ยเมื่อหมดอายุปั๊บบัตรนี้ไม่ต้องใช้แล้วและ สิทธิ์นะครับขอใช้คำว่าสิทธิ์บัตรคนจนจะเข้าไปในบัตรประชาชนแทน หลายคนนะครับที่เคยได้รับเงินในส่วนของเราชนะบัตรประชาชนเนี่ยคงจะรู้วิธีการใช้งานแล้วก็คือไปจ่ายเหมือนปกติซึ่งในอนาคตคนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนเนี่ยก็จะใช้จ่ายแบบนี้เหมือนกันนะครับคือใช้บัตรประชาชนเนี่ยไปจ่ายตามที่ต่างๆแล้วสิ่งที่เพิ่มขึ้นคือเมื่อก่อนเนี่ยจะมีการลงทะเบียนประมาณ5จุดหลักๆทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นธนาคารของรัฐนะครับธกส.กรุงไทยออมสินรวมถึงสำนักงานการคลังแล้วก็ใครที่อยู่กรุงเทพก็ไปตามเขตต่างๆแต่ตอนนี้นะครับที่เขาจะสมัครใหม่เพิ่มเนี่ย เขาเคาะมาแล้วนะครับว่าจะมีการกระจายจุดลงทะเบียนให้มากกว่าเดิมประมาณหมื่นกว่าแห่งทั่วประเทศก็เลยมีการต้องจ้างงานนะครับนักศึกษาจบใหม่มาช่วยกระจายในการลงทะเบียนเรียกได้ว่าใกล้ที่ไหนทำที่นั่นนะครับในส่วนของจุดกระจายในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยสตางค์จะไปตรวจสอบนะครับว่าเขาจะมีการกระจายตามจุดไหนบ้างแล้วก็คุณผู้ชมจะได้ดูว่ามันใกล้ ที่บ้านของคุณไหมสะดวกไปลงทะเบียนไหมนะครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ confirm ก็คือรายได้นะครับที่เขาจำกัดต่อครัวเรือนนะครับเพราะว่ามันมีข่าว2กระแสคุณผู้ชมครับคือกระแสแรกเนี่ยคือจะต้องไม่เกิน 100,000 ต่อคนต่อปีถ้าเอามาหารเฉลี่ยครอบครัวนะครับนี่คือกระแสแรก กระแสที่2คือจะต้องไม่เกิน 200,000 บาทต่อคนต่อปีถ้าเอามาหารเฉลี่ยกับครอบครัวซึ่ง2กระแสเนี้ยเดี๋ยวสตางค์จะตามต่อไปแต่สิ่งที่ confirm จากรัฐบาลแล้วเนี่ยก็คือ จะไม่ใช้บัตรสวัสดิการอีกแล้วแต่จะเข้าบัตรประชาชนแทนนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยู่ในกลุ่มของกลุ่มเปราะบางหรือว่าเป็นผู้พิการหรือเป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถที่จะไปลงทะเบียนตามจุดลงทะเบียนต่างๆได้เนี่ยนะครับสามารถมอบฉันทะได้ส่วนเอกสารในการมอบฉันทะมอบอำนาจให้ญาติหรือให้คนอื่นไปลงทะเบียนแทนนั้นเดี๋ยวสตางค์จะตามข่าวอีกทีว่าจะมีเอกสารอย่างไรแล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยมันเป็นการโละการลงทะเบียนแบบใหม่ที่ไม่เหมือนปีก่อนๆที่ผ่านมา ดังนั้นแล้วถ้าหากว่าสตางค์ได้อะไรเพิ่มขึ้นจะรีบมาอัปเดตทันทีนะครับส่วนเรื่องของวันลงทะเบียนเดี๋ยวรอรัฐบาลเคาะนะครับถ้าไวสุดสิ้นปีนี้นะฮะถ้าช้าสุดก็คือประมาณมกราประมาณนี้นะครับเดี๋ยวสตางค์จะเกาะติดอีกทีแล้วกันนะครับนอกจากนี้ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะครับคำถามที่สตางค์ได้รับเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของปัญหาในการอาศัยอยู่ทะเบียนบ้านถ้าหากว่ารัฐบาลมีความชัดเจนอย่างไรก็จะรีบทำคลิปมาวิเคราะห์แล้วก็มาบอกกับคุณผู้ชมอีกทีว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับนอกจากนี้ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับสตางค์จะอัปเดตข่าวบัตรสวัสดิการทุกๆวันหากมีรายละเอียดที่ชัดเจนและน่าเชื่อถือนะครับส่วนเรื่องของการแจกเงินบัตรคนจนเพิ่มเติมในปีนี้ไม่มีการแจกเพิ่มแล้วนะครับขอให้ทำความเข้าใจกันเนาะหากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวสารการแจกเงินและก็สิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง SATANG MEDIA และกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะรับข่าวสารการเตรียมพร้อมการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี 65 ครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึง 17:30 น.ใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ